สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนทักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง กลับมาอีกแล้ว เห็นมาอย่างวตีเห็นข่าวอย่างตี กินก๋วยเตี๋ยวกันลังแล้วจ้ะ แล้วก็จะไปตลาดเห็นงานแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะไปตลาด แต่ว่าขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องที่มันมีเคสคนหนึ่งคุณป้าคนหนึ่ง ที่ออกมาตามหาดิวธีรภัทรให้ช่วย กรณีที่บอกว่านางโดนภาษีย้อนหลัง เพราะว่านางเคยบอกนางระบุว่านางเคยเป็นแฟนเป็นอะไรกัน มีความรู้จักกันกับดิวพุทธิรพัฒน์เนาะกับขออนุญาตออกสื่อในเด้อจ้ะอันนี้สิเว้าในอีกแง่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พูดในแง่อะไร พูดที่ในแง่หลายคน หลายคนได้อพี่น้อง บางคนก็รู้บางคนก็บ่รู้รู้หยังว่าตี การส่งเงินออกนอกประเทศ หรือว่าการใส่เงินสดนะพี่น้อง กฎหมาย อี ยู นะเขาเจ้า เข้มแท้เด้อเรื่องกฎหมายฟอกเงินน่ะสมัยก่อนถ้าตามไทม์ไลน์ที่นางบอกว่าอะไรนะ ปี สองพันสิบหกเหรอ สมัยนั้นข้อยคิดว่าแอปโอนเงินยังบ่แพร่หลาย อาจจะโอนผ่าน MoneyGram แล้วก็อะไรอีกนะ อันนึง Western Union เหรอ สมัยก่อนอ่ะ เออ ก็คือเขาจะมีเป็นบูธเป็นบอพี่น้อง คนอยู่ต่างประเทศก็สิโอนไปไทยสมัยแต่ก่อนน่ะ ก็คือถ้าโอนผ่านธนาคารน่ะ มันก็สิใช้เวลาหลายมื้อแต่ถ้าโอนอันนี้โอนเขาเลย แต่ว่ามันก็สิมีค่าภาษีครับ ค่าใดๆใช่ไหม แล้วทีนี้เวลาโอน MoneyGram หรือว่า Western Union สมัยก่อนน่ะ เวลาไอ้อย่างโซนสวีเดนนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะสวีเดนบางเมืองก็ไม่ถาม อืม แต่เขามี record ของเขาอยู่ ก็คือว่า เวลาเขาไปส่งเงินจังสิส่งเงินไปบ้านเขาจังสิ เจ้าหน้าที่สิถามว่าเงินนี่มาแต่ไสส่งไปให้ไผเขาสิถามเขาสิเจาะข้อมูลเบิดเด้พี่น้อง แล้วเขาก็จะเก็บเป็น record ไว้เพราะสิ้นปีเขาก็สรุปในส่วนของเขาบ้านนี้เพราะเฮาเฮาผู้คนส่งซื้อไผเป็นคนส่งจังสิ ถ้ามันเกิน เขาเช็คได้เด้ แล้วทำสมัยนี้ ไอ้สมัยนี้ สมัยนี้ว่าตี สำหรับสมัยนี้มันก็สิมีแอปหลายๆเนาะมี TransferWise มีอีหยังสารพัดที่มันโอนตัดไป แต่ว่าในบริษัทใด ๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ละบริษัทเขาก็มีระบุให้อยู่ได้พี่น้องว่า วันหนึ่งส่งได้ไม่เกินเท่าไหร่ ส่วนมากคนจะคิดแค่นี้ว่าส่งได้ไม่เกินครั้งละเท่านี้ ใด ๆ แล้วทุกคนลืมดูจุดที่ว่าแต่ละเดือนน่ะห้ามเกินเท่าไหร่ อีกเด้ อย่างเช่น Aircash เนาะ Aircash นี่พี่น้อง Aircash นี่สิส่งได้โอนให้กันนี่ ได้มือละเจ็ดร้อยยูโรนะคะเจ็ดร้อยยูโรก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะคูณสามสิบแปดให้ฟังหน่อย วันละเท่านี้แต่ว่า maximum ก็คือหนึ่งเดือนไม่เกินสี่พันยูโรเขาสิบอกจังสิเด้ แล้วมันก็จะมีแยกย่อยกฎหมายออกไปอีกเรื่องอันการ ไอ้ฝากเงินการใส่ของเงินสดซึ่งหลายคนบ่รู้ นะคะ อยู่ต่างประเทศนี่เจ้าสิเฮ็ดงานอาชีพหยังที่มันถืกกฎหมายบ่มีไผเขาสิดูถูก เจ้าสิไปทำความสะอาดถูพื้น หรือว่าไปขัดส้วมอยู่บ่มีไผว่าบ่มีไผดูถูก แม้กระทั่งไปขายกีที่มีบัตรประชาชนบางประเทศมีนั่นเขาก็บ่ได้ดูถูกเพราะว่าหยังคุณทำงานเสียภาษีถูกต้องมีแหล่งที่มาของรายได้นะคะ คนที่สิเป็นจุดสนใจคือ เธอไม่มีอาชีพ ที่ถูกต้องไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งทำไมคุณมีเงินโอนส่งออกหลายแท้เขาเช็คได้จากเขาเก็บ record นะคะ เขาเก็บ record แนมเบิงเอา คือจังบ่มีงานเฮ็ดหมู่เจ้าสังเกตบ่ว่าฝรั่งคือบ่ถือแบรนด์เนมเอา เขาอาจจะถืออยู่เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ซื้อชาแนลเดินสะพายวุบวับวุบวับอะไรอย่างนี้นะไม่นะ อืม บ้านนี่ ถ้าเช่าบ้านนั่นสิ ถือแบรนด์เนมนี่ พึงระลึกไว้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดงานถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะว่าสั่นก็ฝากหมู่ไปซื้อ เพื่อนที่มีเครดิต พอนะคะ เครดิตหมายในที่นี้หมายถึงบ่แม่นว่าติดหนี้เด้อเครดิตที่เพิ่นเฮ็ดงานเงินเดือนเพิ่นได้เท่าใดเพิ่นเสียภาษีไปเท่าใดแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นสามารถย่างเข้าไปซื้อได้อหยังจังซี่คือมันไม่ถูก ก็จะส่งต่อมาให้เพื่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเจ้ากำเงินดำไปสาว ตอนนี้กฎหมายออกมาใหม่สโลวีเนียจริงๆใช้เงินสดได้ไม่เกิน ไม่เกิน ห้าพัน ยูโรนะ ต่อการจ่ายของหนึ่งครั้งเด้เอาอีหลีแล้วนะ ต้องไปดูแยกประเทศแต่ละแยกแต่ละประเทศในเชงเก้นว่าให้ใช้เงินสดได้เท่าไหร่โอนได้เท่าไหร่ มันสิมีตัวเลขบอก อย่างเช่น ถ้าเฮาเอาเงินสดนี่ไปฝากธนาคารพี่น้อง หรือว่าโอนเงิน หนึ่งพัน ยูโรเนี่ยเราจะต้องมีแนบคำชี้แจงว่าเงินนี้มาจากไหนไปยังไง เพราะฉะนั้นเทคนิคเคยบอกแล้วว่าเวลาโอนให้กันนะโอนไม่เกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอนผ่านธนาคารหรืออย่างจะสีแม่นบ่พี่น้องผัวข่อยบอกมาผัวข่อยเป็นนายธนาคารได้ อดีตอดีต อันนี้เรื่องจริง แล้วถ้าจะเอาเงิน หนึ่งพัน หรือว่าเกินเอ่อ หนึ่งพัน ยูโรขึ้นไปน่ะ ไปฝากธนาคารก็แนะนำให้ไปหน้าเคาน์เตอร์เพราะอะไร มีพูดถึงกรณีสโลวีเนียเนาะประเทศอื่นไม่แน่ใจว่าเขาให้ rate ที่เท่าไหร่ต้องไปเช็คประเทศตัวเองก็คือถามที่ธนาคารเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเก็บเงินเจ้าของเก็บเล็กผสมหน่อยมากอยากไปฝากธนาคารแม่นบ่คือสโลวีเนียนี่หนึ่งพันคุณจะต้องมีเหตุผล แหล่งที่มาของเงินนั้น มีเพื่อนโดนค่ะ เพื่อนอีฉันนี่ค่ะลุงเอค่ะ ด้วยความที่ว่านางเอาเงิน หนึ่งพัน ยูโร แล้วทีนี้นางก็ปวดหลังใช่ไหมนางป่วยพี่น้องนางก็มีงานเปิดห้านนวดใดๆนี่ละสามสี่ห้านพุ่นน่ะนางปวดหลังจ้า ปวดหลังละบาดนี่ขี้ข้านไปยืนเขาขี้ข้านไปยืนเขาคิ้วไง ไอเขาก็ถามนางว่าไปไสว่าสันฝากเงินเจ้าไปใส่ตู้เด้อว่าสันพอหยอดใส่ตู้แม่นบ่ตู้รับเงินสดแม่นบ่พี่น้องบ่ได้ให้เหตุผลเขาบาดนี่เขามาเช็คย้อนหลังจังไดหูบ่ เอาถามบ่เลิกบ่แล้ว เป็นหยังเงินนี่ไปใส่เงินนี่มาแต่ใส่ก็ต้องบอกว่าเงินนี่มันเป็นเงินเก็บของฉันนู่นนั่นนี่แต่มันก็เคลียร์ไปได้แหละเพราะว่าเรามีงานส่งภาษีอะไรถูกต้องใช่ไหมคะแต่ถ้าจะไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์เฮาสิได้คุยกับพนักงานเลยว่าเออฉันฝากเงินแน่เงินนี่ฉันเออถอนออกมาหรือว่าฉันเก็บออกมาฉันก็เลยไอ้นี่มันเขาเอาไว้ถามว่ามีความผิดไหมไม่ได้มีความผิดนะคะ ในเขาที่คำที่เขาถามเขาจะเก็บไว้สรุปเป็น Data พอสิ้นปีเขาก็จะสรุปว่าเออเงินออกเงินเข้านอกประเทศเท่าใดอีหยังจังสิเช่นถือเงินสดขึ้นเครื่องบินบินก็เหมือนกันนะคะ สามารถถือได้คนละ เอ่อโอ้ไม่ใช่อันนี้ สามารถถือได้คนละหนึ่งหมื่นยูโรขึ้นเครื่องเนาะเออ พี่น้องถ้านอกนั้นก็ต้องชี้แจงใดๆกรณีเห็นบ่ขนทองขนเงินสด ที่เขาจับกันบึมบัมบึมบัมนั่น เพราะฉะนั้นเคสไม่ใหญ่นี่อันคือกันเคสที่มาตามหาดิวธีรภัทรเขาก็ออกนอกเรื่องไปเยอะเนาะเคสที่มาตามหาดิวธีรภัทรว่าให้ไปซอยภาษีย้อนหลังแน่เป็นไปได้ว่านางไปส่งเวสเทิร์นยูเนียนเองนะคะ นางไปส่งเองมันอาจจะเป็นจำนวนเงินไม่เยอะสำหรับในความคิดนาง เพราะว่าไปแต่ละวันแต่ละครั้ง มันไม่ใช่ครั้งละเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันเก็บเก็บสะสมกันขึ้นมา เขาเช็คยอดบัดนี้เขาเช็คยอดเอ้าไม่ไงนี่เฮ็ดงานหยังได้เงินเดือนเท่าใดคือมีเงินส่งหลายแท้ นี่คือทำไมถึงนางถึงโดนภาษีย้อนหลังนะคะ นี่แหละคือประเด็นนะคะ ประเด็น เออ งานเจ้า สมมติว่าถ้าทำงานถูกต้องก็จริงทำงานเสียภาษีก็จริง แต่ว่าเงินเดือนเท่านี้ อุ้ยทำไมส่งไปเท่านี้เท่านี้ เจ้าต้องมีคำตอบ มีแหล่งที่มาของรายได้เพื่อจะไปโชว์ยืนยันกับทาง Skatt นะคะ อันเพิ่นอยู่สวีเดนว่าติสวีเดนเอิ้นว่า Skatt ทางบ้านทางบ้านข่อยเอิ้นว่าเฟอร์นะคะ เฟอร์ก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรนะกรมศุลกากรนะคะ นางสิต้องมีเหตุผลไปยื่นหักล้างต่อ Skatt ว่านางทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่เงินนี้ส่งไปเพื่ออะไรมาจากไหน เพราะฉะนั้นเคสนี้เป็นไปได้ว่านางส่งน้อยแต่ส่งบ่อยหลายครั้งมันเกินปริมาณ เพราะฉะนั้นนางก็เลยโดนภาษีย้อนหลังเขาเช็คได้นะจ๊ะ ฝากให้ทุกคน เป็นเขาเอ่นว่าอย่างอุทาหรณ์อย่างเคสของข่อยนี่ก็มี มีคนโทรมาบอกว่าเอี้ยเจ้าใส่แอปหยังส่งเงินไปไทยก็เลยบอกว่าอันใส่แอร์แคทแล้วก็ส่งเขาวีดว่าสั่นมันโอนได้วันละเจ็ดร้อยใช่ไหม แล้วแม่งพอหูเขามาสั่นโทรมาเติมบัตรแม่นอยู่บ่ได้ยืมเงินข่อยเขาบ่ได้มีเงินให้คนยืมจ้ามีแต่ข่อยสิยืม อ่านบัตรที่นี่ส่งบิลมาให้ข่อย ทุกมื้อเรื่องนี้ข่อยบ่เคยเว้านะ แต่ข่อยก็ต้อง save ตัวเองนะคะ อย่าไปรบกวนคนอื่นนะคะ ถ้าโอเค รบกวนครั้งหนึ่งสองครั้งได้ในจำนวนไม่เยอะ แต่ว่า คนอื่นเขาก็เสี่ยงที่จะถูกปรับเสี่ยงมีโทษเหมือนกัน แล้วทีนี้กรณีที่คนเพิ่นว่าเพิ่นรับฝากเงินน่ะนะเพิ่นรับกินเปอร์เซ็นต์น่ะก็ไปเสียให้เขาซะคือเขาสามารถตอบคำถามได้ว่า เงินเข้ามาจากไหนเขาโอนไปจากไหนบางคนเพิ่นอาจสิขายที่ขายทางอยู่เมืองไทยได้แม่นบ่พี่น้อง สมมติว่าข่อยมีมูลจังสิสมมติว่าข่อยมีมูลข่อยมีเงินไทยอยู่สองล้านอย่างนี้ใช่ไหมคะบ้านนี่ข่อยอยากได้เงินยูโรเพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่เงินไทยแม่นบ่ข่อยก็สิบอกว่าเพื่อนว่าใครอยากได้เงินไทย รับโอนนะคะ รับแลกเท่านั้นเท่านี้ ก็ให้เขาโอนซะอย่างงกค่ะ ถ้ารู้ว่าเจ้าของบ่ถือกฎหมายนะคะ โอเค เข้าใจตามนี้นะคะ สิไปตลาดแล้วค่ะ เข้าใจเนาะเรื่องง่ายๆอืมเรื่องง่าย ๆ ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้ซ้ำซ้อนนะคะ โอเคบอนอกจากสิปรับภาษีย้อนหลังคุกจ้ะอืมนะจ๊ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ